สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญรวีชมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะคะ อายุ 15 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนพาณิชยการหาดใหญ่ค่ะ ชั้นปวช 1 ค่ะ ก็จากการประกวดที่ผ่านมานะคะ เคยไปประกวด cover dance ของผลิตภัณฑ์เลดี้ค่ะ แล้วครั้งที่ 2 นะคะ ก็คือไปออดิชั่นเดอะสตาร์6ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะให้โอกาสดวงดาวที่ริบหรี่ดวงนี้ให้เป็นดวงดาวที่เจิดจรัสค่ะ ก็วันนี้จะมาแสดงการร้องเพลงที่มีชื่อเพลงว่าผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวค่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นความรู้สึกว่ามันเจ็บลึกเกินจะทนไหวฉันเคยสดใสเป็นคนแสนดีแต่วันนี้ไม่มีความหมายจากที่เคยหวานต้องมากลายเป็นวีนนางเอกเปลี่ยนซีนเล่นบทนางร้ายเพราะที่เธอทำเพราะเธอนอกใจไม่มีผู้หญิงคนไหนจะรักได้ผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อนถ้าเธอไม่อยากเดือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอะไรที่ผู้หญิงต้องร้ายเพราะถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจเลวมาก็ร้ายไปให้เธอรู้ไว้นี่แหละคือฉันขอบคุณค่ะ
เพลงที่ดีที่